สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็มาเที่ยวอยู่ที่ เอ่อร้านอะไรเนี่ย
เที่ยวแหละกิน
เอามากินเหรอชื่อร้านอะไรคะ
ร้านอะไรเหรอ
เหมือนกับว่าจะไม่มีชื่อร้านแต่จะบอกทำเลแล้วกันเดี๋ยวบอกพิกัดนะคะอยู่ตรงซอยข้างหน้าไปรษณีย์อะตรงโซนเข้าเข้ามาข้างในอ่ะมันจะเป็นว่าโซนชุมชนที่ว่าเอ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะคะจะมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำตอนนี้เจ๊แปนกำลังสั่งเมนูอาหารที่มีชื่อว่าเอ่อต้มยำหมี่ขาวนะคะแล้วก็มีหมูตุ๋นด้วยแล้วก็ขอบเจ๊แปนสั่ง
เฮ้ย เฮ้ย
mix ทั้งเอ่อทั้งหมูตุ๋นด้วยแล้วก็หมูสับด้วย
อันนี้คือกล้วยทอดเหรอ
คืออีฟุกตกใจค่ะไม่เคยกินกล้วยทอดสูตรโมแลนค่ะ
อร่อย
โชว์ถุงโชว์ถุง ถุงกระดาษข้างในค่ะ
ต้องนะ
อ่าฮะ
กินไม่หมดอ่ะ
อันนี้ขนมว้องโบราณ <laughs> ขนมว้องสูตรโบราณนะคะ อันนี้คือกล้วยทอดสูตรของออสเตรเลียค่ะไออินอินโดนีเซียไม่ใช่ออสเตรเลีย อินโดนีเซียนะคะ ก็จะมีที่เดียวในแม่สอด คือแฟรนไชส์ที่เนี้ยเขาเขาจะขายมาประมาณอ่ะหกปีแล้วนะคะทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้เป็นแฟนเออเขาเป็นแฟรนไชส์อยู่ก็คือซื้อแป้งของของเอ่อสูตรของโมแลนด์นะคะ แล้วก็มาทำอยู่แม่สอดก็จะมีซอยหน้าไปรษณีย์ค่ะที่ที่เขาเขาจะรู้จักก็คือ ตรงเอ่อร้านขายเย็นตาโฟแล้วก็คือถัดจากร้านเย็นตาโฟมานิดนึงอะค่ะอยู่ข้างในนี่แหละอยู่ในชุมชนนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตชิมให้อวดนิดนึงนะ ใครที่ดูคลิปนี้ตอนกลางคืนทำใจด้วยนะคะ ทำใจด้วยนะคะ คือ เคยกินยำยำต้มยำกุ้งใช่ไหมคะรสชาติและกลิ่นจะประมาณนั้นเลยทีเดียวนะคะ
ขนมว้องติดปาก
แล้วก็
ไอ้โทษสวัสดี
เดี๋ยวชิมชิมหมูอีกนิดนึง
ไอ้โทษสวัสดีค่ะไอ้โทษสวัสดี
<laughs> ตกใจแป๊บ
ไปละเผ็ด
ค่ะบ๊ายบาย
เผ็ดที่ไหนยังมาตังกินเลย
แรงมาก
กูสั่งต้มยำมันแล้วก็บะแดงให้เลยนะ
อืมหมูเนี่ยคือเขาเขาไม่ได้ไม่ได้ตุ๋นแบบว่าเมื่อวานแล้วก็วันนี้คือเขาตุ๋นวันต่อวันมันก็เลยจะมีรสชาติแบบว่าหมูสุกขึ้นแล้วก็ เส้นก็ไม่ถือว่านิ่มหรือแข็งเกินไปหมี่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ว่า ถ้าหากว่านิ่มจนเกินไปมันก็จะไม่โอเคถ้าหากว่าอ่าแข็งจนเกินไปเนี่ยพอเราเรากลืนมันจะฝืดใช่ไหมคะ ถือว่ารสชาติถือว่าโอเคผ่านมากมายเลยแล้วก็ยังมีเขาบอกว่า subject ให้อีกอันหนึ่งก็คือมีถั่วนะคะถั่วลิสงเติมได้ตามแบบ infinity เลยแล้วก็มีผักให้อีฟุกบอกว่ามะเฟืองค่ะคุณผู้ชมคะ น้องปรุปุกปิกบอกว่ามะเฟือง
มันเหมือนมะเฟืองมาก
<laughs> โอเคพบกันแค่นี้แล้วกันนะคะพบกันแล้วต่อไปสวัสดีค่ะบาย
ไม่ขมนะ